สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nymph Magician นะคะ พบกับไซอีกแล้ว วันนี้ไซจะชวนเพื่อนชาวราศีสิงห์นะคะ มาเปิดไพ่ในหัวข้อที่ว่าใครนะคะที่กำลังอยากจะคุยกับคุณนะคะ อยากจะเข้ามาคุยกับคุณ คลิปนี้พลังงานในคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็น Timeless นะคะ ถ้าเพื่อนๆมีพลังงานตรงกันเนาะก็มาลุ้นไปด้วยกันว่าใครนะคะที่อยากจะคุยกับคุณกัน มาดูพลังงานตัวตนของเขากันเลยจ้า The Hermit ค่ะ The Hermit คนคนนี้อาจจะเป็นคนราศีกันก็ได้นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าคนคนนี้จะมีลักษณะนิสัยสันโดษพอสมควรนะคะ เป็นคนชอบเก็บตัวเงียบๆนะคะ หรืออีกในหนึ่งก็คือคนคนนี้น่าจะโสดมานานแล้วแหละ เหมือนฤาษีจำศีลเลยนะคะ อาจจะโสดมานานและถึงเขาจะมีคนคุยๆอะค่ะ เขาก็ยังไม่ได้เป็น คือเหมือนกับไม่ได้เป็นสถานะที่จริงจังชัดเจนนะคะ ก็ค่อนข้างโสดนะ สองไม้เท้าค่ะ คนคนนี้เป็นคนที่มีเหตุผล ในตัวเองค่อนข้างสูง เป็นคนเจ้าระเบียบ เป็นคนมองการไกลนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะไม่มองคนที่หน้าตานะคะ คนที่จะเข้ามาคุยมาดิวกับเขาเนี่ย เขาจะไม่ใช่คนที่แบบว่ามองที่หน้าตานะ แต่ว่าเขาจะดูทัศนคติความคิดชนชั้นวรรณะฐานะ เชื้อชาติ คือเขาจะดูภาพรวมที่จะไปกับเขาได้อะค่ะ 9ไม้เท้าค่ะ 9ไม้เท้า คนคนนี้ จะเป็นคนที่มีความพยายามสูงนะคะ เป็นคนที่ เขาเรียกว่าเป็นคนที่ทำอะไรทำจริงอ่ะ ไม่ค่อยเล่นนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ ถ้าเคยผิดพลาดเรื่องไหนแล้ว เขาจะจำไว้เป็นบทเรียนนะคะ จะจำไว้เป็นบทเรียนแล้วก็มาแก้ไขในชีวิตของตัวเอง เขาจะเป็นคนที่ไม่ยอมให้มันเหมือนกับผิดพลาดซ้ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สี่ดาบค่ะ สี่ดาบเนาะ คนคนนี้ดูเป็นคนนิ่งๆนะคะ เป็นคนที่ใช้ความคิดสูง นะคะ เป็นคนที่ใช้ความคิดสูง เป็นคนที่เหมือนจะคิดช้าแต่ไม่ได้คิดช้านะ คือเขาเป็นคนที่คิดแล้วก็ คือทบทวนจริงๆนะคะ แล้วเขาเป็นคนที่ชอบคิดอะไรคนเดียวนะคะ เป็นคนที่ชอบคิดอะไรคนเดียว สี่ถ้วย คนคนนี้เป็นคนเลือกเยอะเรื่องมากด้วยนะ เลือกเยอะนะคะ ทุกๆเรื่อง เพราะเขาต้องการให้ชีวิตเขาค่อนข้างเหมือนจะ perfect ขึ้นหรือว่าพัฒนาขึ้นนะคะ เขาอาจจะเคยไปชอบใคร แต่ว่าคนคนนั้นไม่ชอบเขา หรืออาจจะมีคนมาเสนอตัวให้เขาเยอะแยะนะคะ แต่ว่าเขาก็ยังไม่ได้มองใครนะคะ ก็ยังไม่ได้มองใคร โอเคเนาะสามดาบค่ะ สามดาบ แสดงว่ามองว่าชีวิตรักที่ผ่านมาของเขา นะคะ ค่อนข้างไม่เป็นดังที่เขาหวังหรือเขาเคยเจ็บกับมันมาแล้วมากๆนะคะจำไว้เป็นบทเรียนหัวใจของเขามากๆ เจ็บในเรื่องของความรักมากๆนะคะ The Devil จ้ะ แม้ว่าเขาจะไม่ได้จริงจังกับใคร แต่เขาก็ไม่ได้ขาดนะจ๊ะ เขาก็ไม่ได้ขาดของไม่ได้ขาดอะไรนะ มีคนแวะเวียน เข้ามาหาเขาอยู่เรื่อยๆนะคะ เพราะเขาก็ยังต้องการเรื่อง 18 บวกอยู่ นะคะ The Fool ค่ะ ความเป็นอิสระ มองดูแล้วเขายังไม่ได้ต้องการจริงจังกับใครเลยนะ ถ้าเขาเจอกับคุณราศีสิงห์ เขาอาจจะอยากคุย นะ คุณอาจจะเป็นสเปคที่เขาอยากจะคุยเข้ามาดิวก็ได้นะคะ 10เหรียญ คนคนนี้เป็นคนค่อนข้างที่จะมีฐานะดีนะ ฐานะทางบ้านค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ ค่อนข้างเชื่อฟังญาติผู้ใหญ่ นะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างเชื่อฟังญาติผู้ใหญ่นะ โทษทีค่ะ ห้าไม้เท้า ห้าไม้เท้าเป็นคนที่ ชีวิตเหมือนมีแต่การต่อสู้อะนะ มีเหมือนคอยมีคนมาคอยอิจฉาขัดแข้งขัดขาเป็นประจำเลยนะคะ สำหรับคนคนนี้ เก้าถ้วย คนคนนี้อาจจะเคยเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายมาแล้วก็ได้นะคะ อย่างที่บอกว่าเขาก็มีเสน่ห์อยู่ในตัว เขายังไม่ได้จริงจังกับใครนะคะ แต่เขาไม่ขาดของนะเก้าถ้วยเห็นไหมเก้าถ้วยขึ้นมา มีคนเข้ามาแต่เขา คือเขาเข้ามาเขาคุยเขาก็ดีลแหละ แต่เขายังไม่ได้จริงจังนะ ยังกอดอกอยู่เลย มือยังกอดอกอยู่เลยนะคะ น่ะ ชัดเจนมาก เจ็ดดาบ เขามีอะไรที่ซ่อนอยู่ แสดงว่าเขามีความสัมพันธ์ลับๆอยู่นะคะ กับใครบางคนนะคะ คนคนนี้ เรามาดูที่พลังงานนะคะ การที่เขาอยากจะเข้ามาคุยนะคะ กับเพื่อนๆชาวราศีสิงห์ของเรา อยากจะคุยอะไร เจ้าชายถือถ้วย รักต่างวัยมีความรู้สึกว่า คุณหรือเขาก็ได้นะอาจจะเป็นรักต่างวัยมีความรู้สึกว่าเจ้าชายถือถ้วยคือคุณอะมีลักษณะ ที่เขาอยากจะคุยว่าคุณมีลักษณะตรงข้ามกับเขาอะเขาค่อนข้างดูเคร่งขรึมดูเคร่งเครียดนะคะ แต่ที่เขาอยากคุยกับคุณเนี่ยคือมองว่าคุณอะ ดูเป็นถ้าไม่ใช่เด็กกว่าก็คือมีนิสัยหรือลักษณะบุคลิกของความเด็กของความสดใสของความร่าเริงนะคะ ของความ friendly นะคะทำให้ชีวิตเขารู้สึกว่า เหมือนกับ เจออะไรแปลกใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หกเหรียญ หกเหรียญเขารู้สึกว่าอยากจะเข้ามาแบบเปย์เพื่อนๆของเราอะนะคะอยากจะเข้ามาเปย์เพื่อนๆราศีสิงห์ของเราอยากจะเข้ามาให้ความช่วยเหลือ ให้ความช่วยเหลือ ในที่นี้ก็ได้หลายอย่างนะอยู่ที่เพื่อนๆของเราจะยอมรับสถานะนั้นหรือเปล่าถ้าเกิดว่าเขายังไม่ได้เป็นคนจริงจังThe Devil ขึ้นมาสมทบ บางคนบางคู่บางคนนะคนที่อยากเข้ามาคุยกับคนตอนนี้นะ The Devil 6เหรียญขึ้นมาเขาอาจจะอยากบางคนอาจจะกลายเป็นเด็กเสี่ยหรือว่า มีแม่ยกอุปถัมภ์ก็ได้นะคะประมาณนี้ก็คือ อาจจะหวังเรื่องบนเตียงนะคะซะส่วนใหญ่ก็ได้นะคะคนที่อยากจะเข้ามาคุยกับคุณตอนนี้ เนี่ย The Magician ขึ้นมาด้วย เขาจะมีวิธีพูดมีความเจ้าเล่ห์นะคะเข้ามา เกลี้ยกล่อมเข้ามาโน้มน้าวนะคะเพื่อนๆชาวราศีสิงห์ของเราแต่บอกเลยว่า มันยังไม่มีไพ่ของความจริงจังในความสัมพันธ์ขึ้นมานะ8ถ้วย8ถ้วย นะคะ เขารู้สึกว่าคุณเนี่ย เขายังไม่จริงจังนะแต่ว่าเขารู้สึกว่าคุณทำให้เขารู้สึกสดชื่นทำให้เขาอะเวลาอยู่กับคุณแล้วอะเขารู้สึกปล่อยวางนะคะ ปล่อยวางหลายๆสิ่งหลายๆอย่างได้ The Lover ทำให้มีความสุขแหละนะคะทำให้มีความสุขทั้งกายแล้วก็ทางใจได้นะคะในความรู้สึกของเขานะเป็นแบบนี้นะคะแต่ว่านานๆไปเนาะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้นะคะถ้าเกิดว่าเป็นคู่กันแล้วก็ไม่แคล้วกันนะคะเพื่อนๆชาวราศีสิงห์ของเราอาจจะทำให้เขา เปลี่ยนใจนะคะมาจริงจังกับเราก็ได้เนาะพลังงานนะคะอาจจะสลับตัวตนระหว่างเพื่อนๆ ของเรากับเขาคนนั้นก็ได้แล้วก็การทำนายในวันนี้นะคะก็จะเป็นแค่ดวงรวมพลังงานรวมภาพรวม ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้ฟังเพลินๆกันไปนะคะแล้วก็ขอขอบคุณจริงๆสำหรับคนที่ผ่านมาเจอคลิปของช่อง Nymph Magician ช่วยกดติดตามกด Subscribe คอมเมนต์ดีๆที่มีให้กันใส่ก็ขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ